และวันนี้ผมจะมาทำการเล่นตัวละครอย่างยงจิกันนะครับ
มา เราตลอดเราปั่น ปั่นไปปั่นยาวๆอย่างนี้ทั้งวันยังได้อะบอกเลย
จะเก่งหรือไม่และจะกันธงจากซาโบได้ดีไหม ต้องไปดู แต่ที่รู้คือหมุนอย่างมันนะบอกเลย
เออเคาน์เตอร์เหรอเราก็กดไปเลยปั่นต่อปั่นต่อปั่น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  <laughs> เออเองนายดึงธงเราก็มี skill เราก็ cooldown ดีแบบนี้เราก็ ปั่นต่อไม่รอแล้วนะ ไปกันต่อปั่นกันต่อแล้วก็ปั่นไปโอเค อ่าเรา skill เรา cooldown อยู่แล้วเราปั่นต่อปั่นต่อปั่นต่อ <laughs> ปั่นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ทั้งวันยังได้นะเฮ้ยเราเรา cooldown เรา skill มาแล้วอุ้ยอุ้ยโดนขัดโดนขัดเอ้ยเออแย่แล้วแย่แล้วโอเคเราเขาจับธงเรามาจังยืดไปก่อน เราก็ปั่นต่อ อย่างนี้ทั้งวันยังได้อะโอ้โห <laughs> ปั่นจนเราติดบู๊เลยนะเฮ้ย เอ้ยโอ้เขาก็เคาน์เตอร์รัวๆแล้วก็ปั่นต่อเอายาวยาวๆไปยาวๆทั้งวันอะทั้งวันอะเอออุ้ยเขาใกล้ตายแล้วเขาใกล้เขาใกล้ตายแล้วเราปั่นต่อปั่นต่อปั่นต่อเรียบร้อย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้เราก็อยู่ช่อง FreeZing Channel และตัวที่ผมจะมาเล่นในวันนี้เป็นโยตัวของยงจีกันนะครับเหรียญที่จะใส่ก็เป็นเหรียญของสองไคโดนะเลือด สามพันเก้าร้อย แล้วก็เกาะอีก เอ่อสองร้อยนะซับเป็นซับหนึ่งร้อยหกสิบสามทั้งหมดหกแท็กนั่นเองแต่ว่าไม่ได้ใส่แท็กโซออนมานะเพราะว่ายังทำไม่เสร็จนะสำหรับแท็กโซออนในเริ่มเกมมาแล้วก็ ขออนุญาตดึงทองแรกก่อนละกันนะเหมือนจะมีคนมานะอุ๊ยโอ้เป็น อีจิแล้วซาโบมาอีกตัวเนี่ยเราปั่นไปเลยนี่ปั่นไปปั่นไป ปั่นได้ทั้งวันนะบอกเลยแล้วไปเอ้ยมีอุ๊ยโอ้โห มีเคาน์เตอร์นะแล้วปั่นต่อปั่นไปเรียบร้อย ได้มาหนึ่งตัวเหลืออิจิจิหนึ่งตัวแล้วปั่นไปปั่นไปโอเคมีกราฟมาคอยช่วยกันให้อยู่นะแล้วข้างดีเรามาจากยืดเดี๋ยวให้ดู <laughs> มันรอได้ว่ะเราต่อยไป อุ้ยเราล้มเราล้ม เฮ้ยมันมันรอได้ว่ะต่อยไปต่อยไปหมัดยังยืดอุ้ยมันมันดึงมาไม่สุดนะเมื่อกี้คือตัวถึงแล้วนะแต่ตัวถึงแล้วแต่ว่ามันยัง ไม่ลากมานะนี่เราต้อง ไปเข้าตรงตรงดีธงสองก่อนนะเหมือนจะไม่มีใครมา แล้วก็อยู่ธงนี้ยาวๆนะตรงกลางเรามีคูทันอยู่อยู่แล้ว อืม ได้กลิ่นนะนี่ไงได้กลิ่นสายวิ่งแล้วมันมีคนเลี้ยว เพราะรู้จักตอนต้นเกมมันมีคนเลี้ยวมาสองตัวเลยนะเราเราดอนเข้ามาก่อนเราก็ปั่นไปเลยปั่นไปปั่นไป อุ้ยแรงว่ะแรงว่ะตอนนี้เราต้องเลิกปั่นก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวเขา perfect draw นะแล้วหมัดยังยืดโอ้ยโนรุจิเราเก็บไปนะเฮ้ยเหมือนจะมีคนมาอีกแล้วนะ ซาโบวะเนี่ยใช่หรือเปล่านะ เออเห็นไฟไฟเห็นเป็นไฟไฟหมื่นห้า เรารอแล้วเขาจะมา งั้นแต่เหมือนธงกลางเราจะโดนว่ะ เฮ้ย ธงสองแล้วโอเคคุซันเรากันให้อยู่นะ ว่าแต่ธงกลางเราโดนว่ะเพื่อนไปไหม โอเคเพื่อนกลางน้ำแข็งมาเราหมัดยางยืดไปก่อนไม่โดนหรอไม่โดน <laughs> คุซันมาบุกธงอ่ะเราปั่นไปเลยปั่นไปปั่นไปปั่นไปโอเค คนกับหนีนะคุซันก็เอาเราไม่ลงนะบอกเลยเพราะว่าตัวเรานี่เรียกว่า เหมือนจะมี trait ที่ อะไรวะ skill skill ย่น cooldown จากตัวที่มี buff def นะแล้วเหมือนจะมีใครมาเป็นแชงเหรอ ไอพวกนี้นี่ยากนะเราดอนมาก่อนโอเคเราได้อยู่แล้วหมัดยางยืดไป เคลี้ยงมาเฮ้ยเราก็ปั่นไปปั่นไปอุ้ยโอเคเรียบร้อย โดนคุซันเรา คุซันเราจังหวะดีจัดเลยนะ เออติดแข็งพอดีแล้วฮาคิเขาหมดพอดีโอ้โหจังหวะแบบเป๊ะเลยเอ้ย ดิจิเขาดอนแล้วเราหมัดยางยืดมา มาก่อนไปเขาติดบู๊ด่ะเขาเด้งเลื่อนเลย อ่าดอนแล้วเราตีไปตีไปโอ้โหโดนกราฟเราต่อย โดนกราฟเราแกซี่อิมแพค ได้กลิ่นอีกแล้วกลิ่นแสกวิ่งออกมาทงบ้านอย่างรัวแล้วเราเสียธงแล้วไง ได้กลิ่นช้าไปนะแต่ไม่เป็นไรทีมเรามีซาโบอยู่เราน่าจะได้ธงนี้อยู่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีอีจิจิมาเราปั่นไปก่อนเราปั่นช่วยเพื่อนไปก่อนเราปั่นไปปั่นไปเรียบร้อยได้ซาโบหนึ่งตัวเอาเรื่องนะ โอเคเอ้ยแต่เหมือนธงกลางเราโดนเฮ้ยเราอยู่ในธงแล้วหมัดยังยืดไปก่อนเขาดอดว่ะ ตีไปโอ้ อีจิมันแรงนะเฮ้ยเขาบินมาเราดอดมาก่อนโอเค skill ไปโอเคเขาดอดว่ะโอ้โห โอเคอุ้ยโซบะมาเราดึงธงให้อยู่นะได้ธงบ้านแล้วก็หมัดอย่างยืดไปเรียบร้อย จบไปที่แต้มเจ็ดพันนะ โอ้ ยังรู้ในเกมนี้และ เอ็ม วี พี ก็เป็นของเราด้วยนะเอาเรื่องจัดโอเค แล้วเราก็มีเกมที่สองนะครับพลังหนึ่งแสนเก้าหมื่นนะสำหรับทีมเรามีคู่ซันสองตัวเลยด้วยว่ะ โอ้ยมีกาบูตันนะ พลังเข้าหนึ่งแสนเก้าหมื่นเอ้ยหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันนะโอ้โห ไคโดนี่ใส่เหรียญใหม่ด้วยว่ะแต่เขามีซาโบถึงสองตัวเลยนะเราจะไหวปะเนี่ย ตัวเดียวเราน่าจะไหวอยู่แล้วแต่ว่าสองตัวนี่ยังไม่เคยลองนะ โอเคเหมือนจะมีคนมาอีกกันอีกแล้ว ซาโบแน่นอนตรงนี้ อ่าซาโบมา แล้วก็รอมาก่อนโอเค เข้าไปไหมโอเคเราเขาอยู่นี่เราปั่นไปเลยปั่นไปเลยปั่นไป <laughs> เขาถึงกับเดินหนีเออว่าไงเอ้ยอู้ skill เหรอ skill เหรอว่าจะเดินหนี มีแอบลักลอบ skill อืมเรา มาไหม มาไหม ซาโบเขาไม่มา <laughs> ไม่มาเราเข้าธงสองนะ เออเอ้ยเข้าธงก่อนเข้าธงก่อนแล้วหมัดยังยืดไปลากกราฟมาปัดไปวิเกือบแตกถ้าเราใส่ทีเคมาเขาแตกแล้วนะเมื่อกี้ อ่ะเขารอดแล้วเราต่อยไปต่อยไปหมัดยางยืดเรียบร้อย <laughs> เอ้ย เออเอ้ยธงธงอะอุ้ยโอ้โห ไอเราก็ลืมดูไคโดโอ้โห โดนไปครึ่งหลอด เฮ้ยแต่ตรงนั้นมีตรงนั้นมีเนื้ออยู่โอเคโชคยังเข้าข้างเราอยู่นะเรามาเก็บเนื้อตรงนี้ทันอยู่ โอเค เราได้เนื้อมาแล้วอุ้ยอุ้ยเกมแหลกเกมแหลกเกมแหลก โอ้โหโอ้โหโอ้โห เหมือนเพื่อนเราจะเล่นไว้หนังเลยนะคุซันเรา เออเราก็มาเรียกว่าเออทำไงดี มาเติมเกตตรงนี้ก่อนละกันนะ เราจะได้ดูด้วยว่าจะมีใครไปทงบ้านเราหรือเปล่า แต่ดูเหมือนจะไม่มี เรามาดูตรงนี้ซาโบมาเราปั่นเลยปั่นไปปั่นไปเรียบร้อย <laughs> อย่างแรงอ่ะบอกเลย เฮ้ยโรจีเหรอ โอเคเพื่อนเราแข่งให้อยู่ เราต้องรีบเข้าธงก่อน โรจีเขาแปลงร่างแล้ว ดอนมาก่อนเรียบร้อยแล้ว perfect dodge แล้วหมัดยางยืดมา ไปโอ้ยมันเอามาตาสวนเราตีไปตีไปอุ้ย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 มันตีแรงมันตีแรงมันตีแรงอุ้ยเนื้อเกิดพอดี ชกเข้าข้าง เราตีไปตีไปตีไป โอเค skill หนึ่งเราใกล้มาแล้ว เราดอนมาก่อนเขาดอนว่ะ อ่ะอ่ะกลับมานี่หมัดยังยืดไปถึง ถึงเขาไม่อยากกลับมาแต่เขากลับมาอยู่นะเราดอนมาอ่าเขาติดแข็งนี้เราปั่นแปะปั่นแปะเอ้ยแรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ เออเขาติด boost ป่ะเราปั่นไปปั่นไปสองรอบอุ้ยแรงจัดแรงจัดแล้วตีไปอู้ โอ้โห เออเอ้ยแข็งเราหมัดยังยืดไปก่อนโอเคเราดอนมาเรียบร้อยดอนได้ป่ะรอ skill รอ skill skill มาแล้วเราปั่นไปเรียบร้อยโอ้โห รู้จีด้วยว่ะเมื่อกี้ถือว่าแบบโชคดีนะอุ้ยกราฟเข้ามาดอนก่อนโอเคต่อไปต่อไปอุ้ยโอเคโดนชิวโดนชิว โอเคเขา skill ไม่โดนโอ้โหโดนโดนจาปาเราเตะตายเลยนะ <laughs> โอเค เราไปดูธงบ้านหน่อยสิโอ้โห กลิ่นแรงนะเนี่ยแต่ละตัวใส่วิ่ง ชอบเลี้ยวมาธงบ้านกันนะ ดอนไอ้นี่เคาน์เตอร์ละ โอ้ยอุ้ยแต่เอ้ยแต่มันเคาน์เตอร์น้ำแข็งของซันเราอะ โอ้แล้วมีตัวอะไรมาอีกเราปั่นไปก่อนปั่นไปปั่นน้ำปั่นผลไม้น้ำปั่นผลไม้รวมปั่นไปปั่นไปปั่นไปโอเค เราก็ปั่นไปทีนึงโอ้โห ถ้าเวลาไม่หมดก่อนนี่เราได้สองตัวเลยนะเอาจริง และ เอ็ม วี พี ก็เป็นของเราอีกแล้วนะ ย่างเอาอ่ะ แล้วก็อยู่เกมที่สามนะครับประมาณหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันนะ ไม่มีทีมเรามีจาบากันอีกแล้วพลังเข้าหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันนะ โอ้โห เรียกว่าตัวยงจีนี่ถ้าเป็นพวกสายวิ่งที่มันมีดึงธงไม่สนคนยืนนะเราจะแบบแทบจะชนะทางแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะแต่ถ้าตัวไหนที่มันแบบต้องฆ่าก่อนอย่างเช่นพวกรุจิแชงอะไรอย่างเงี้ยเรานี่คือแพ้ทางเลยนะเออเพราะมันเพราะเราจะกันในพวกนี้ไม่ได้เพราะว่า skill สองเราจะ cooldown ก็ต่อเมื่ออ่าอีกฝั่งเขาจับธงเราตอนที่เราอยู่ธงนะเออแต่ว่าถ้า มันไม่มี passive ในการดึงธงไม่สนคนยืนล่ะ มันต้องฆ่าเราก่อนเนี่ยเออแล้วเราจะเอาอะไรไปสู้ <laughs> เอ้ยโอ้เหมือนเราต้องไปธง เฮ้ยเพื่อนเรายื้อได้อยู่ปะ โอเคเพื่อนเพื่อนเราไปละเราต้องมาเราต้องเข้าธงสอง โอเคดอทไหม ไม่ดอทหรอกเราปั่นไปเลยโอเคโอ้เรามีเอสยามาโตะมาด้วยโอ้ หนักแล้วหนักแล้วเราโอเคเรายังมีชิวอยู่เราหมัดยังยืดมาก่อนเพิ่มชิวเพิ่มชิวแต่ชิวเราหมดง่ายจัดเลยแล้วดอทมา โอเค ขออนุญาตอยู่ในน้ำแข็งคูซัน <laughs> เอ้ย โอ้โหถ้าเอสจะมาตกอุ้ยแชงมาอีกตัว โอ้โหเราเพิ่งบอกไปเมื่อกี้แล้วว่าตัวเราแพ้ทางไอ้พวกนี้อยู่โอเคแชง โอ้โหอุ้ยมีโรเจอร์มาอีกตัวโอเคครับเราเก็บไปได้อุ้ย แย่ละแย่ละเราตายไปก่อนตายไปอู้เรียบร้อยเลย <laughs> โอ้โห โดนเก็บไปนะ โอเคเกิดมากันทีนึงโอ้แชงมาดึงธงบ้านเราเลยเหรอ อย่างนี้เราก็ปั่นไปเลยปั่นไป อ้าวไม่ดอด้วยมั่นใจนักมั่นมั่นใจนักเรียบร้อย <laughs> เราแรงอยู่แล้ว skill เราไม่สนเกาะเราต่อไปเรียบร้อยแชงก็ ถ้าเขาไม่ดอสแล้วถ้าจับธงแบบนี้เราก็ทำ damage แบบเน้นๆเลยนะนี่ขนาดไม่ได้ใส่ ดี เค มานะถ้าใส่นี่ ถ้าใส่ ดี เค มานี่จะน่าจะแรงนะอ่ะแล้วซาโบเรามาทำไมเนี่ย โอเคเหมือน น่าจะเหลือแค่ธงบ้านนะซาโบเราเลยแบบมายืนรอคูดงคูดาว เฮ้ยเรายังไงดีเราไปเติมธงกลางก่อนแล้วกันนะเพื่อความชัวร์มิวเจอร์มาด้วย ว่าไงเพื่อน เฮ้ยมีการ์ดเราอยู่ทั้งคนชิวอยู่แล้วเราหมัดยังยืดไปอุ้ยนึกว่าจะบักบักล้มแล้วดึงมาได้นะไม่ดึงไม่ได้นะ <laughs> โอเคเรากราฟเราข้าง กราฟเราข้างโอ้ กราฟเราข้างจัดกาแล็กซี่สองติดเลยสองตัวติดเลย โอ้โห อีกฝั่งเขาไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแล้วนี่แชง แล้วหมัดยังยืดไปก่อนโอเค โอ้กราฟเรากราฟเราเอาจัดแล้วก็ปั่นไปปั่นไปโอ้โห กาแล็กซี่ไปอีกที เอาอะ กราฟเราอย่างข้างเกมนี้เราไม่ต้องทำอะไรละ กราฟเราเอาเอาให้นุ่มหมดเลยโอ้โหซาบเราถึงตรงบ้านได้แล้วกราฟเราตามไปเสริมต่อ และมีกราฟเรารอดักอยู่ข้างล่างอีกแล้วโอ้โห ไม่ต้องทำอะไรแล้วอีกฝั่ง โอ้โหเกมนี้ก็น่าจะจบไป ห้าศูนย์ นะ เรียบร้อย มาดู score kill ของกราฟเราดีกว่านะ เกมนี้เออ <laughs> กราฟเราเอาจัดเลยนะสองตัวเรากดไลค์ไปก่อนเบอร์สี่ เรามาดูสกอร์กราฟกันดีกว่านะ โอ้โหตัวหนึ่งสิบตัวหนึ่งเก้า อย่างบ้า แล้วเราก็มีเกมสุดท้ายนะครับพันละหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันนั่นเองนะสำหรับทีมเรา ไม่มีอาคาบูตันด้วยอุพลังเข้าสองแสนนะ ไม่มีซาโบสองตัวว่า เอาเรื่องนะตัวหนึ่งเวลร้อยตัวหนึ่งแปดสิบแล้วมีเอสเนกด้วย เฮ้ย โอเคมาเริ่มเกมเราก็ขออนุญาตเติมเกียรติตรงแรกเราก่อนแล้วกันนะโอ้แต่ผู้ซัน ผู้ซันเราเพื่อน ว่าไงเพื่อน โอ้โหมีมีตีไล่เราด้วยมีตีไล่เราด้วยโอเคเราไปก็ได้นะที่จริงคู่ซันมันควรไปกลางนะเนี่ย โอเค ออกไปแล้วไปแล้ว แล้วธงก็ตามนั้นนะ เฮ้ยมีคนมามีคนมาเหรออ๋อซาโบเหรออ๋อเราดอนมาก่อนเราปั่นไปปั่นไปปั่นเรายาว อย่างนี้ทั้งวันยังได้บอกเลย เออเคาน์เตอร์เหรอเราก็กดไปเลยปั่นต่อปั่นต่อปั่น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  <laughs> เออเองนายดึงธงเราก็มี skill เราก็ cooldown ดีแบบนี้เราก็ ปั่นต่อไม่รอแล้วนะ ไปกันต่อปั่นกันต่อแล้วก็ปั่นไปโอเค อ่าเรา skill เรา cooldown อยู่แล้วเราปั่นต่อปั่นต่อปั่นต่อ <laughs> ปั่นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ทั้งวันยังได้นะไม่เราเรา cooldown เรา skill มาแล้วอุ้ยอุ้ยโดนขัดโดนขัดเอ้ยเราแย่แล้วแย่แล้วโอเคเอาเขาจับธงเรามาจังยืดไปก่อน เราก็ปั่นต่อ อย่างนี้ทั้งวันยังได้โอ้โห <laughs> ปั่นจนเราติดบู๊เลยนะเฮ้ย เอ้ยโอ้เขาก็เคาน์เตอร์รัวๆแล้วก็ปั่นต่อเอายาวยาวๆไปยาวๆทั้งวันอะทั้งวันอะเอออุ้ยเขาใกล้ตายแล้วเขาเขาใกล้ตายแล้วเราปั่นต่อปั่นต่อปั่นต่อเรียบร้อย <laughs> โอ้โห อย่างเอาอ่ะ นี่ขนาดเราไม่ได้ใส่ เอ ที เค เลยเนี่ยโอ้โหเขากดสติ๊กเกอร์ เจ๋งนี่เลยที่เฮ้ยเหมือนมีคนเข้าตรงกลางเป็นซาโบด้วยว่ะ ว่าไง เราหมัดยังยืดมาก่อนมาก่อนไอ้น้องอย่าเพิ่งดึงธงเราเขาเข้าธงมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเราเกลียดธงอยู่แค่นี้ เราปั่น โอ้ยโอ้เขาไม่เคาน์เตอร์ว่ะโอ้เรียบร้อยเลยเราเราปั่นไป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  โดนไหมเนี่ย โอ้ มันจะไม่โดนเลยนะอุ้ยแต่เอเซเนเขาบินมาแล้วเรามันยังยืดไปก่อนโอ้โหเขาติดบูกันแล้ว เฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วเราต้องไปแล้วตรงนี้เพื่อเราดึงได้โอ้มีคุซันยืนรออยู่ เราก็ ไปได้ไหมเนี่ยเราจะกลับธงไปกันไม่ได้ มีนิกะด้วยโอ้โหโอ้โหมีนิกะแล้วก็คุซัน ดูเหมือนเราจะกลับธงบ้านเราไม่ได้แล้วนะเราต้องอยู่ธงนี้ยาวๆแล้วเออเฮ้ยเรามันยังยืดไปโอเคยังเรายังได้ชิวอยู่แล้วเราก็ปั่นไป ปั่นไป โอเคปั่นเรื่อยๆปั่นเรื่อยๆปั่นไปปั่นไป โอเคอุณหภูมิเราติดพอดีโอ้โหจบไปแล้วเฮ้ยโรเจอร์เขาชาร์จเราดอนมาก่อนเราก็ตีไปตีไป ตีไปทุกพื้นอุ้ย อุ้ยโดนล้มโดนล้ม skill เรามาแล้ว skill เรามาแล้วเราปั่นไปปั่นไปเรียบร้อย damage เน้นๆช็อตนี้เรียบร้อยปั่นไปอุ้ยโรเจอร์เขา dodge ว่ะถ้าไม่ dodge นี่แตกนะเราหมัดอย่างยืดไปก่อนแล้วก็มานี่เราตีไปโอ้โหเราตีเข้าเขาหลักสิบ <laughs> เขาตีเข้าเราหลักพัน <laughs> เฮ้ยซับบวก dodge มาก่อนเรียบร้อยเอาเรา skill เรา skill โอ้ โหโดนจาบาแต่ก็จบกันไปนะสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง FreeZing Channel ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน นี่ ได้ วี พี ซะด้วยนะ สามตาติดเลยนะ เฮ้ย สามตานี่ว่ามี ตาที่สามที่ไม่ได้ วี พี นะ